สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับ อยู่กับพ่อน้องคุณก็ครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้พ่อน้องคุณได้กะเพราไข่เยี่ยวม้ามาฝากครับมื้อนี้ มากินข้าวเช้าซุมพ่อแม่พี่น้องเนาะมาซุมพี่ซุมน้องครับ พ่อน้องคุณกับผัดมื้อนี้ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าครับนี่ เอามา กินข้าวเช้ามื้อนี้เป็นเมนู ง่ายๆครับ เมนูเขาเรียกเขาเอิ้นว่าเมนูสิ้นคิดเนาะ บ่ฮู้จักสิกินหยังก็บ่ตำบักหุ่งก็กะเพราเนาะบ่กะเพราก็ ต้มมาม่า <laughs> มาครับ มากินข้าวเช้ากับพ่อน้องคุณครับ เวลาเก่าเวลาเดิมครับ มื้อนี้ก็เป็นผัดกะเพราเนาะแซ่บๆครับ ผมก็พริกน้ำปลามาราดนำ กินกะเพรามันต้องมี พริกน้ำปลาเนาะพี่น้อง พริกน้ำปลาราดเด้ จังเข้าท่า ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้ามันจะมีหมูสับใส่ครับเป็นเครื่องเคียงมันเนาะ แล้วก็มีผมทอดกะเพรากรอบพร้อมครับ ใบกะเพราทอดมาพร้อม แตงมีผักมาแซมคือเขาครับแต่ไม่รู้สิกินได้บ่หลายครับ <laughs> พอทุกคนจะกินเบิดบ่ครับมามาแซ่บน้ำพ่อน้องคุณครับ ลืมครับ <laughs> พ่อน้องคุณ ดาวไข่มาพร้อมอีกเท่านี้ นี่ครับ <laughs> ลืมลืมลืม โอ้ย พ่อน้องคุณละ เจ้าที่นะครับ บ่ว่ากันเนาะ <laughs> ใกล้ๆนี่แหละ ครับ ลืมครับพี่น้อง มาครับมาแซ่บนะพ่อคุณของเราครับ กะเพราไข่มา เพชรทำ เมนูข้าวเจ้านี่ ไก่น้ำบ่ได้เด้อพ่อทุกคนนะ มันเสียรองน้ำ <laughs> แค้น อืม อืม ซ่อนหางยาวพ่อทุกคนบ่ถนัดครับ <coughs> ถนัดแต่ซ่อนนี่นะครับ กินยังก็ต้องซ่อนนี่ บวง เดี๋ยว อืม ลองน้ำกันพี่น้อง เสียลองแต่น้ำไม่กินข้าวเจ้า มันสุดแกงนะ <laughs> กินน้ำซุปเนาะ งาน แสดงว่าแซ่บพี่น้องเลย ขอโทษขออภัยครับ อืม อืม พี่น้องหลายคนก็ว่า ห่วย เห็นแล้วก็อีขั้น ถึงย่างไปปากซอยเด้อบัดนี้ <laughs> พี่น้องหลายคนก็ <coughs> มันก็สิมีร้านประจำเนาะประจำ ไผประจำเจ้าของเนาะ กินพวกอาหารตามสั่งเนี่ย มีร้านประจำเจ้าของเลย เฮ็ดงานอยู่ห่างไกลกันเลย <coughs> อยู่ปากซอยเนี่ยกลางซอยเนี่ยเนาะ <laughs> อืม อืม <coughs> อืม มันโดนกินเนาะ <coughs> เหี่ยปาก อืม มันอยากจะลองน้ำ <coughs> กินข้าวเจ้าพี่น้อง อืม อืม เคลียร์กินแล้วเหรอพี่น้อง เริ่มอิ่ม <laughs> อืม โอ้บ่เบิด <coughs> ขอโทษขออภัย สาวไรสาวนาเนาะ <laughs> พี่น้อง กินบ่เบิดครับ ข้าวเจ้า ได้รองน้ำพร้อมอิ่มเร็วครับพี่น้อง แค้นไหม แต่แซ่บเนาะแซ่บอารมณ์ข้าวเจ้า กะเพราไข่เยี่ยวม้า อืม อืม อิ่มโอ้อิ่มคักขนาด แซ่บคือเก่าแล้วครับ กิน ได้กินแบบ กินได้น้อยได้หลายเนาะ <laughs> เมนูนี้ก็เป็นเมนูมาตรฐานครับแซ่บคือเก่า <coughs> และ โอเคครับมื้อนี้ พ่อนุคุณกะ ได้เมนูกะเพราไข่เยี่ยวม้า มาฝากมากินข้าวเช้า ซุมพี่ซุมน้องเนาะ <laughs> บรรยากาศก็ดีมามีลม โอเคครับ พ่อน้องคุนขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนนะครับเนาะที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อน้องคุนคือเก่านะครับเนาะเป็นกำลังใจพ่อน้องคุน พ่อน้องคุนจะได้หาเมนู เฮ็ดคลิปใหม่ๆมากินข้าวซุ่ม <coughs> พี่ซุ่มน้องเนาะ <laughs> สำหรับมื้อนี้พ่อน้องคุนขอตัวไปสู่งานครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ